ก้อนลอยขึ้นมาแล้วแต่พอพอเราจับมันก็หายไปไหนไม่รู้
เออ อืมนั่นแหละมดลูกลอย มดลูกลงต่ำ
อืม
เพราะว่าทำงานเยอะ ทำงานหนัก
เนี่ยลงหลัง
ลงหลังไหม ตรงที่มันปวดนะ อันนี้เราใช้ โกยขึ้นมานะคะ ไป อ่ะ
อื้อหือแป๊บแป๊บ
ท้องก็ เออแป๊บนึงนะท้อง
แป๊บเลย
อ่า หลังจากที่เรานั่นนะคะเราจะปิดสะดือนะคะ เอาขาลงเอาขาลงแล้วปิดสะดือนะตอนนี้เราจบการโกยท้องแล้วเราจะปิดสะดือ อ่าแล้วปิดสะดือนะคะเดี๋ยวครูพลอยจะ ให้เทคนิคสำหรับคนท้องแข็งนะคะ อ่าถ้าเรา ท้องใครตึงๆมากๆนะคะให้เรานั่งเลย นั่งให้ตรงสะดือนะคะ อ่า นะที่ครั้งแรกก็ค่อยๆค่อยๆลง ถ้าท้องเขายังแข็งนะคะเราก็ยก อ่ะยกขึ้นมา แล้วก็นั่งลงไปใหม่นะคะทิ้งน้ำหนักลงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเทคนิคเสริมพิเศษนะคะสำหรับใครท้องตึงนะคะถ้าเรากดไม่ลง น้ำหนักเราไม่หนักเกินไปนะคะห้าสิบหกสิบไม่เกินนี้ก็สามารถนั่งได้ค่ะ หายใจทางปากนะ
ลงหลังเลย
ลงหลังนะ
ลง ไปหลังไป อ่า กระเบนเหน็บ
เออหลังไปกระเบนเหน็บ
ไปบั้นเอว
ไปบั้นเอว เราต้องดูนะคะว่าเขารับได้ประมาณเท่าไหร่ มากน้อยเพียงใด อ่าเรายกอีกครั้งหนึ่งเราจะนั่งประมาณสามครั้ง หายใจเข้าลึกๆหายใจแป๊บหายแป๊บยัง
หายใจแป๊บ โอเค
หายหาย <laughs> หายหายใจต่อเอออือ